มาที่ละครทรายสีเพลิงนะคะ ที่เมื่อคืนออกอากาศเป็นตอนแรกค่ะ หลายคนก็ติดแล้วเลยนะคะบอกว่าชื่นชมค่ะนักแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาราที่แสดงดีแล้วก็สวยหล่อเหมือนที่ป้าแจ๋วการันตี
ค่ะ
เนื้อเรื่องเดินไวสนุกน่าติดตามนะคะ แล้วก็ทรายสีเพลิงคำนี้ค่ะ ยังติดอันดับสองคำที่ถูกติดแท็กมากที่สุด เป็นอันดับสองของประเทศเลยนะคะ ในช่วงที่เวลาออกอากาศด้วยนี่แหละค่ะ ซึ่งพระนางชมพู่อารยากับพี่ป๋อณัฐวุฒิก็บอกว่าเรื่องราวจะดำเนินไปเร็วมากเลยนะคะ ห้ามพลาดแม้แต่ตอนเดียว ทั้งคู่ก็จะได้เห็นการแสดงที่แตกต่างออกไป โดยเฉพาะชมพู่ค่ะ หลายคนเห็นบทนี้แล้วอาจจะนึกถึงเรยา แต่เธอรับรองว่าเป็นคนละคนกันแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แฟนๆช่วยดื่มด่ำกับในแต่ละตอนในแต่ละซีนพอสมค่วรนะครับ
ใช
เพราะว่ามันมันยากจริงๆกว่าจะถ่ายได้ต้องบางทีต้องไปเมืองนอกบางทีต้องรอเวลาอากาศก็ไม่ดีบางทีเราต้องเลื่อนเวลาไปอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะบางทีมันก็มีหลายเรื่องมากที่กว่าจะละครเรื่องหนึ่งมันจะเสร็จภายในปีกว่าๆปีครึ่งใช่ไหม
ถูกต้องก็ต่างอะค่ะก็จริงๆมันก็เป็นโจทย์ที่ที่ชมก็ต้องแบบ เรียกว่าก็ต้องทำการบ้านพอสมควรนะคะตั้งแต่ช่วงเปิดกล้องแรกๆอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ก็รู้ว่าคนก็ค่อนข้างติดว่าพอเป็นแบบว่าลักษณะร้ายเป็นลักษณะอะไรเงี้ยคนก็จะต้องนึกถึงภาพเรยาอะไรเงี้ยแต่ก็ถ้าทำความเข้าใจอะไรเงี้ยคือด้วย background ด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วบุคลิกลักษณะเขาก็เป็นคนละคนอยู่แล้วค่ะพอถ่ายไปสักพักหนึ่งพอเรารู้จักตัวละครจำเขาได้ปุ๊บอะไรเงี้ยมากองเราก็ก็เป็นเขาอะมันก็มันก็ไปได้ต้องก็ต้องดูก็อยากอยากตั้งใจว่าอยากให้แบบอยากให้ขาดกันไปเลยอะ
คือ จัดไฟนานมากอะ แล้วก็ป้าแจ๋วก็คือแบบว่าเอาเอามุมอีกเอียงอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
ไอ้ฉากที่ซานฟรานอะตรงสะพานอะโห
อืม อืม
เฟี้ยวเงาะมาก
เฟียวเงาะมากใส่แว่นตาคืออย่างนี้ฮะก็ป้าแจ๋วคือป้าแจ๋วอยากจะเปลี่ยนผมเหมือนกันคือเขาอยากจะเปลี่ยนนางเอกด้วยแล้วก็อยากจะเปลี่ยนตัวผมด้วยหมายความว่าคืออยากจะให้คนได้เห็นเราอีกลุคหนึ่งโดยการทำการบ้านว่าจะทำยังไงที่ให้คนเห็นป๋อในอีกอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็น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 คนเป็นนักธุรกิจเป็นเป็นสถาปนิกหนุ่มไฟแรงที่ที่ที่ดูหล่อขึ้นป้าแจ๋วบอกอย่างนี้เลยต้องหล่อขึ้นต้อง เขาจะต้องฟินให้ได้อะไรเงี้ยก็ลองไปดูกันนะครับ
ของลูกศรก่อน
แต่ว่าฉันมีค่า
อย่างคู่นี้แล้วนะคะ ก็ยังมีดารามากฝีมืออีกเยอะเลยทีเดียวนะคะเออ
ค่ะ พี่ตั๊กมายุราเมื่อคืนนี้ก็โหแสดงนะ
นะพลิกบทร้ายเลยอ่ะ
อืมค่ะ ต้องติดตามกันดูนะคะ
ค่ะ
คืนนี้ยังมีอีกให้ดูอีกหนึ่งตอนค่ะออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารนะคะ ไปที่เก็บตกกันค่ะ ไปชมระบำแซ่บเวอร์บนคันนากับคุณนีน่ากุณนัดดานะคะ